เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมีมาร์ทอีกเช่นเคยเนาะทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ มาแบบนี้เนี่ยคือ <laughs> ผมได้ทำการกินผลแสงเหมือนเดิมแล้วฮะทุกคนคือผมแบบไม่ไหวแล้วฮะกับผลมังกรคือมันโหดมากครับ PVP ก็ตึงจัดแต่ว่ามันฟาร์มยากเกินนะฮะด้วยเลเวลของผมที่มันน้อยนะครับทำให้แบบ status ต่างๆ มันยังไม่มากพอนะครับในการที่แบบ ไม่ใช่โลเกียแล้วไปฟาร์มอะ แม่งยากจัดเลยผมก็เลยแบบกลับมากินผลแสงเหมือนเดิมนะทุกคน ซึ่งผมกะว่าจะใช้ผลแสงสักเลเวล 900 หรือไม่ก็เลเวล 950 หรือเวล 1000 อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ จะกินผลพระครับ ซึ่งผมแบบมีผลพระแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะกินผลพระนะ แต่ว่ายังไม่กินเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวใช้ผลแสงฟาร์มไปสักครู่ก่อน เพราะว่าผลแสงมันเป็นโลเกียไงนะผมแบบตีมอนลากมอนได้แบบสบายอะ Dragonshop ร้านจำหน่าย ID ไก่ตันราคาโดนใจ มี ID ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ID ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า V4 ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วก็คลิปก่อนนะทุกคนที่ผมได้แจกผลโมจิใช่ไหมทั้งโมจิธรรมดาโมจิตื่น แล้วก็ ID ที่มันเป็นดาบคู่โอเด้งกับผลน้ำแข็งตื่นนะฮะตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์นะทุกคน แล้วก็คอมเมนต์นะครับทำตามกติกาในคลิปนั้นนะ <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชอบผลอะไรนะครับ แล้วก็อยากได้เพราะอะไรนะครับ ประมาณนั้นเนาะลองไปย้อนดูกันได้นะครับ คลิปเก่าของผมนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดเนี่ยเป็นแจกโมจิตื่นด้วยนะทุกคน โมจิตื่นแถมเงินอีก 45M นะ 45 ล้านอ่ะ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้แจกนะทุกคน ซึ่งคือยอดมันยังไม่ถึงไงถ้าเกิดถึงผมก็แจกแน่นอน บอกเลยว่าแจก คืออยากแจกมากๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมสนุกกันเยอะๆ ผมจะได้แจกกันเยอะๆนะทุกคนเนาะ คือแบบผลพระผมยังไม่เคยเล่นเลยนะ ตั้งแต่เล่น Blox Fruits มาเนี่ยยังไม่เคยเล่นผลพระเลยสักครั้งเดียวนะ ซึ่งผมก็อยากเล่นอยู่ตอนนี้สนใจมาก แต่เลือดผมน้อยไงทุกคนดูเลือดผมดิ ไหนๆก็ถือโอกาสแล้วน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นผลพระมาแล้วใช่ไหมคือผมอยากจะรู้ว่าเวลาแบบถ้าพี่กินไปแล้วเนี่ยถ้าพี่กินผลพระเข้าไปเนี่ยแล้วถ้าใช้ skill เนี่ยมันจะแบบตีแรงขึ้นหรือว่าเลือดเยอะขึ้นป่ะทุกคนอันนี้ไม่รู้จริงว่ะ ถ้ารู้ก็บอกนะครับผมจะได้กินเลย ทุกคนครับหลังจากผมฟาร์มไปสักพักเนี่ยผมก็รู้สึกได้ว่า <laughs> ผมควรที่จะซื้อ mastery คูณ2นะฮะผมก็เลยทำการไปซื้อมาเรียบร้อยฮะทุกคนเห็นไหมครับทางขวานะครับความชำนาญผมเป็นคูณ2เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ ซึ่งผมจะทำการกินผลพระแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ก่อนอื่นที่จะกินขออนุญาตใช้ความสามารถของผลแสงครับบิน ขอกลับโลกหนึ่งก่อน ต้องซื้อฮาคิสังเกตก็ฮาคิสังเกตนะทุกคนอยู่บนเกาะท้องฟ้านะครับเราก็ต้องบินไปที่เกาะแห่งท้องฟ้านั่นเอง นี่เลยนะอุซบอุซบอยู่หรือเปล่ามาหาครับ นี่โซงีคิง ขออนุญาตพูดคุย ย่าฉันต้องการจะซื้อฮาคิสังเกตจากนาย เอามาเลยเพื่อน 750,000 นายขายแพงนะไอ้หนุ่ม ผมเห็นว่าบางคนเขาเปิดฮาคิแล้วเห็นแบบผลปีศาจเห็นเลเวลด้วยนะเขาทำยังไงวะทุกคน อันนี้ไม่รู้จริงวะ ต้องอัพขั้นเหรอ เออ อู้ตาย ไปยืนตีกับมันเฉยโอ้ กูละมึนกับตัวกูเอง ตายช้า เรียบร้อยครับขออนุญาตกลับไปยังโลก2เหมือนเดิมนะฮะไปฟาร์มต่อ แล้วกลับมาที่โลก2เรียบร้อย ดูกระเป๋าซิมีผลอะไรบ้างอ๋อผลแสงยังมีอยู่เพราะฉะนั้นผมสามารถกินผลพระได้เลยนะเนี่ย นี่เลยฮะทุกคนผลพระพร้อมจะกินแล้วนะผมพร้อมจะกินแล้วนะ <laughs> กินฮะจังหวะนี้ งำ เรียบร้อย บุดดาเปิดใช้งาน ฟึงเย็ดเคมี skill แปลงร่างละฮะแปลงร่างโอ้เฮ้ย กูเป็นสีเหลือง กูเป็นพระแล้วทุกคนโอ้แต่วิ่งช้ามากอย่างนี้เดินทางยากเลย skill X คืออะไรอ่ะ โอ้ย เอาเรื่องจัด โอ้ยอย่างนี้ผมอยากได้อันนี้เลยอ่ะอยากได้เขาเรียกว่าอะไรผลพระตื่นอยากทำผลพระตื่นอ่ะมันทำได้เวลอะไรอ่ะทุกคนไปทำเลยได้ปะ <laughs> ตอนนี้ต้องเล่นยังไงเนี่ยโอ้โหต้องต่อยอย่างเดียวเลยป่ะนี่ ใครมันมาแย่งเวลเนี่ย โอ้ โอ้แล้วก็ตีกูอีก อะไรของมึงนี้ โอ้กูต่อยตั้งนานกูไม่ได้เปิด PVP ไอ้พวกนี้มันมาสู้กันขวางทางกูนะทุกคนผมฟาร์มยากมาก เพราะว่าผมไม่ได้อัพ skill ต่อย skill อะไรมันเลย เล่นโคตรยากทุกคนตอนนี้ผมกินผลพระไปเพื่ออะไร ฟาร์มยากกว่าเดิมอีก ผมว่าน่าจะอีกนานนะก็ผมจะ900เนี่ยผมคงต้อง re status ว่ะทุกคน อาจจะต้องมาอัพเป็นพวกพลังโจมตีระยะประชิดกับป้องกัน แล้วก็ดาบด้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขออนุญาตไปทำเนื้อทำตัวให้มันโหดขึ้นกับการเป็นผลพระก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย บุ้ม